Go to Success สำเร็จได้แค่สร้างเครือข่ายเป็น
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับสู่ Go to Success สำเร็จได้แค่สร้างเครือข่ายเป็น วันนี้เรามีวิธีที่จะช่วยให้เราทำงานง่ายขึ้น มีคนที่ใช่ ทักเข้ามาหาเราเองว่า พี่คะทำยังไงถึงจะได้ร่วมทีมกับพี่ ฟังดูเหมือนฝันใช่ไหมคะ แต่มันเป็นไปได้ค่ะ ด้วยวิธีการค้นหาจุดขายของคุณเอง และเปลี่ยนตัวคุณให้กลายเป็นแม่เหล็ก ดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาเองค่ะ น่าสนใจใช่ไหมล่ะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลย ในวิชาธุรกิจจะมีการตลาดประเภทหนึ่งค่ะ เขาเรียกว่าการตลาดแบบดึงดูด อธิบายง่ายๆ เหมือนแม่เหล็กเลยค่ะ แม่เหล็กจะชัดเจนในจุดขายของตัวเอง เขาโฟกัสที่การให้ การแบ่งปันความรู้ การแก้ปัญหาให้ผู้คน ผลลัพธ์คือ คนที่ใช่จะถูกดึงดูดเข้ามาหาเขาเอง การค้นหาจุดขายของเราก็คือ ศิลปะของการเป็นแม่เหล็กค่ะ พอพูดคำว่าจุดขาย หลายคนอาจจะนึกถึงสินค้า แต่จุดขายที่จะทำให้คนอยากร่วมทีมกับคุณ ไม่ใช่แค่สินค้า แต่คือตัวคุณเอง จุดขายของคุณไม่ได้แปลว่าคุณต้องเก่งที่สุดนะคะ แต่มันแปลว่า คุณชัดเจน ชัดเจนว่า คุณคือใคร และคุณถนัดเรื่องอะไร แล้วเราจะหาจุดขายของเราเจอได้ยังไง ลองตอบสองคำถามนี้กับตัวเองค่ะ หนึ่ง อะไรคือผลลัพธ์ที่คุณชอบที่สุดในธุรกิจนี้คะ ฉันชอบการดูแลสุขภาพวัย ห้าสิบ บวก ฉันชอบการหารายได้เสริม นี่คือเรื่องที่คุณจะเล่า สอง คุณอยากจะดึงดูดคนกลุ่มไหนเป็นพิเศษ ก็คือคนที่เหมือนเรานั่นแหละค่ะ ดีที่สุด เพื่อนวัยเดียวกันที่กำลังกังวลเรื่องเงินไม่พอใช้หลังเกษียณ คนที่กำลังมีปัญหาสุขภาพเหมือนเราในอดีต นี่คือกลุ่มที่คุณจะคุยด้วย เมื่อเอาสองข้อมารวมกันนั่นแหละค่ะ คือจุดขายของคุณ ตัวอย่างเช่น ฉันคือคนที่จะช่วยให้ผู้คนมีสุขภาพดี ผ่านการดูแลตัวเองเชิงป้องกัน ลดการเจ็บป่วยที่ไม่จำเป็น หรือฉันคือคนที่จะช่วยให้ผู้คนมีอาชีพเสริม มีรายได้ที่สอง โดยไม่ต้องลาออกจากงานประจำ จากนั้นหน้าที่ของคุณคือ สื่อสารจุดขายนั้นออกไปให้มากพอ จนคนเริ่มนึกถึงคุณในเรื่องนี้โดยอัตโนมัติค่ะ
จงเป็นแม่เหล็กที่จริงใจ เมื่อคุณชัดเจนในสิ่งที่อยากให้ และสื่อสารด้วยความตั้งใจ คนที่ใช่จะรู้สึกได้ และเป็นฝ่ายเดินเข้ามาหาคุณเองค่ะ